สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
อันนี้นำตัวเรียงกันมาเลย
ะ
เริ่มเลย
ให้ทางนี้ก่อนให้ทางนี้
อะไรดีอ่ะได้
อาจีนก่อนอาจีนก่อน
ก่อนอ่ะเริ่มเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยพรพิมลกุหลาบมิสแกรนด์ปราจีนบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะอย่ายอมอย่ายอม
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ นัวเนียบวรรัตน์มณีรัตน์เมสกรานนะสระแก้ว
สวัสดีค่ะดรีมกมลเพชรเพชรวรากูลมิสแกรนด์สระแก้วค่ะ
เออ
เออแม่อยากถามทำไมสระแก้วปีนี้มีสองคน
อ่าหนูเป็นสระแก้ว สองพันยี่สิบสี่ค่ะ
อ่า
อันนี้สองพันยี่สิบห้าค่ะ
เอ
เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องแล้วก็เป็นอันนี้เป็นน้องข้างๆค่ะ
อ น้องข้าง
ใช่
ปราจีนบุรีเป็นเป็นทีม
ข้างบ้านข้างบ้านเรา
น้องข้างบ้าน
เดียวกันค่ะ ใช่
เออ
ค่ะ
เป็นฝาแฝด
กัน เป็น
อ่ะ
เป็น
ฝาแฝด
แฝดแบบคนละฝา
โอเค
ฝาแฝดคนละฝา
เพื่อนไม่เตรียมเลย
อ่ะ
คนละลุค
อ๋อโอเคค่ะ
อ่ะสองพันยี่สิบสี่ใครประกาศให้น้องสองพันยี่สิบห้าหรือยังคะสำหรับสระแก้ว
อ๋อก็เรียบร้อยแล้วค่ะน้องเก่งมากๆค่ะพูดเก่งพูดเก่ง
พูดมากมันโดนด่าพูดมากค่ะ
แต่ว่านี่นี่จะเป็นคนไม่ค่อยพูด
อ่าจะ
อ่
พูดน้อยค่ะ
เขินแบบใช่
พูดน้อย
า
มีสองแบบเนาะนี้อันนี้เป็นเวอร์ชันพูดน้อยอันนี้เวอร์ชันพูดมาก
ใช่ไหม อ่ะเรามีเทคนิคอะไรฝากน้องๆสองคนไหมในการประกวด
ตอนนี้นะคะหนู
ที่หนูผ่านมาน้องสองพันยี่สิบสี่ก็ขับเคี่ยวยิ่งเนาะ
เอ่อ ไอที่อยากจะฝากก็คืออยากฝากให้น้องดูแลตัวเองดีๆค่ะ อยากให้ มีวิตามินครบไปเวลาเข้ากองใหญ่อะค่ะ เพราะว่า
สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหม
สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญมาก
อืมอ่ะ เออ อ่ะนัวเนียกันเลยนัวเนียมันจุกจิกตลอดเวลานะ
เออค่ะ
อ่ะนัวอ่ะนัวเนียก่อนเลยค่ะน้องเนีย
ค่ะ
ปีนี้ สองพันยี่สิบห้ามีอะไรมีโชว์บอสค่ะ
อย่างที่บอกค่ะ ก็พูดไปแล้วว่าเป็นความ joy ไปโชว์ อย่างที่บอกว่าเราค่อนข้าง
เออ
อ่าค่อนข้างจะแบบว่า trust ในองค์กร Miss Grand Thailand มากๆ อย่างที่บอกว่าเนี่ยลางานที่อังกฤษ ไม่ได้ลางานลาออก
เออ
ลาออกจากงานที่ชีวิตที่อังกฤษเพราะว่าเราคิดว่างานตรงนี้คือมันจะยิ่งใหญ่ที่อังกฤษแน่นอน อย่างที่บอกเลยว่าถ้าโนเนียไม่ติดเข้าทีมยังไงก็จ้างเป็นคนถูพื้นได้นะคะบอสค่ะจ้างหนูอะไรก็ได้หนูพร้อมทำงานมากๆเลยค่ะ
อืมแล้วน้องพลอยล่ะครับปราจีนบุรี
แน่นอนว่าหลาย ๆ คนก็ค่อนข้างคาดหวัง อ่าค่อนข้างคาดหวัง เพราะว่าปราจีนบุรีปีนี้มาแรงอ่า
ว้า
อันนี้แอบเคลมตัวเองได้ไหม
ยังไงยังไง ยังไง
แรงมาก
ยังไง
เอ
เออ
ยังไง
อ ก็วันนี้สิ่งปีนี้นะคะ สิ่งที่อยากจะแบบเอามาขายให้กับ Miss Grand Thailand อยากจะให้มาซื้อใจบอสก็คือเรื่องของความ Beauty Queen เนาะเราก็ค่อนข้างชัดเจนในเรื่องนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะ ก็คือเรื่องของ performance ค่ะค่ะก็จะแบบทำให้ตัวเองดูโดดเด่นที่สุดจะขายความเป็นตัวเองมากที่สุดนะคะ จะเดินแบบสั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 บบนเวทีเลยค่ะแม่
อืม
และปีนี้นะคะก็จะพลอยจะตั้งใจว่าจะเปิดประตูให้กับปราจีนบุรีค่ะ
อ่า
เอ อ
อ่า
มีมีคนคาดหวัง เราก็คาดคาดหวังเหมือนกัน เราก็จะทำหน้าที่ แล้วก็ดำรงตำแหน่งในสายสะพายของปราจีนบุรีให้เต็มที่ที่สุดค่ะ ใช่
รู้แหละว่าทุกคนเครียดเนาะ น้องรุ่นพี่ช่วยค่ะ
ไม่เครียดค่ะโอ้ยจอยอ่ะใครบอกเครียดโอ้โหแค่
ไม่
ไม่มีใครพูด
ร้องไห้แค่นั้นเองโอ้โห
เออ เธอไปสร้างตำนานรถหนึ่งบทแล้วนะโดนเนี่ย
ไม่มีใครเครียด
ไม่ใช่
เออล้มบนเวทีหนึ่ง เออร้องไห้กลางไลฟ์สดต่อ
มันเป็นแผนมันเป็นแผนมันเป็นแผน
เออ
ขอโทษค่ะ
อ่ะแล้วแล้วข้อสามจะมีอะไรมาอีกไหม
อะไรนะ
จะมีอะไรมาอีกไหมข้อสาม
อาจจะ อืม ทำอะไรดีคะวันนี้
เออ
เอออยากจะเป็นคนเป็นข่าวกันไหมคะเดี๋ยวหนูหากระโดดกระโดดลงมาจากชั้นสองไหมคะนี่ก็มีหลายชั้นเนาะ
เออ เออ
ก็ดูกันต่อไปนะคะว่าจะทำอะไรก็จะเซอร์ไพรส์ตลอดเออ
เออ
พอเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วใช่ไหมคะณตอนนี้โอ้โห
เออ
เรียกได้ว่ารอบด้านเลยไม่ว่าจะเป็นความสวยงามอันนี้คือยืนหนึ่งเพราะว่า เรามีการเตรียมตัวค่อนข้างดีแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยที่จะขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือนี่ค่ะเรามีอาริสตาเป็นตัวมาร์กหน้าที่ช่วยให้ผิวหน้าเราสวยใสอยู่ตลอดเนี่ยอันนี้นะคะคือเคล็ดลับของดีที่พลอยได้เตรียมตัวอ่ะเรื่องต่อไปก็คือเรื่อง
เออ
body อันนี้ก็เตรียมตัวออกกำลังกายอยู่เสมอนะคะซ้อมเดิน performance เนี่ยสำคัญมากแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของการหาแฟนคลับค่ะแล้วก็ไลฟ์อยู่ตลอดไลฟ์บ่อยๆนะคะให้พี่ๆแฟนคลับเนี่ยเข้ามาเห็นความเป็นตัวตนของเรามากขึ้นอันนี้เนี่ยก็ทำให้เต็มที่ค่ะใช่แล้ว
นู่นเนี่ยเหรอคะ
อ๋อก็อย่างที่บอกเลยค่ะหลังๆนี้ก็จะสวดมนต์นะคะ เพื่อให้ตัวเองสวยจากภายในสู่ภายนอก
เออ
ซ้อมเดินอะซ้อมแต่สวดมนต์เป็นหลักเลย
ใช่ใช่
สมาธิต้องมาก่อนไม่อย่างที่บอกว่านี่เป็นคนที่มี energy แต่มันล้นไงมันก็เลยตกบันไดไงเพราะฉะนั้นพยายามสวดมนต์ให้มันมีสมาธิสติก็สำคัญเหมือนกันสวยและมีสติด้วยนะคะ
เอ ออยากให้รุ่นพี่ฝากเคล็ดลับการตกด้อมหน่อยทำยังไงเอ
อ่า
อ
เคล็ดลับการตกด้อมนะคะก็ไม่มีอะไรมากค่ะอย่าลืมมาร์คอลิซ่านะคะ มาร์คแล้ว
ขายเก่ง
เออ
สวยทุกวันแน่นอนค่ะ
เออ
ไม่ใช่แค่นางงามสวยถ้าแฟนคลับซื้อไปก็สวยด้วยเอ
เอ อ
อนี่นะคะ ARISTA ไทยแลนด์
หน้าตึงไปรับมงค่ะ
ถูกต้อง
หน้าตึงไปรับมง
เออ
โบท็อกไม่ต้องค่ะโบท็อกไม่ต้อง
ใหญ่
อ่า
โบท็อกไม่ต้อง
ไฮฟูไม่ต้อง
ไม่ต้องสิบนาทีจบเลย
บอกโปรซิบอกโปรซิโปรของเรายังไงวันนี้
โปรของเรานะคะตอนนี้นะคะลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่เกาหลีขาย หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะคะที่ไทยขายแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ
เอ
โอ้โหลดแรกแจกแถมสุดๆนะคะต้องซื้อแล้วต้องลองแล้วอยากให้ทุกคนได้ลอง
อ ทางช่องทางไหนบ้างคะ
อลิซาดีไทยแลนด์ที่ TikTok ค่ะมีเพจ TikTok แล้วก็เพจ Facebook จะเป็นอลิซาดีไทยแลนด์เหมือนกันค่ะ
เอ
ทั้งสองแพลตฟอร์มนะคะมีทั้ง
อ
TikTok แล้วก็ Facebook นั่นเองค่ะก็ไปติดตามกันได้เลยอยากให้ทุกคนได้ลองใช้นะคะเพราะว่าเป็นเจ้าแรกในไทยเลยนะคะที่นำเข้าโดยตรงจากเกาหลีจากเกาหลีเลยแล้วราคา
สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็มีที่นี่ที่เดียวค่ะที่โคเรียทาวน์นะคะสุขุมวิทสิบสองค่ะ
ราคาคุ้มมาก
ใครบอกว่าฉันไม่อยากส่งฉันเดินมาทางนี้เดินมาที่ไหนได้ ตรงนี้ได้เลย
ต้องเดินมาตรง
ตรงนี้ได้เลย
เออ
โคเรนทาวนะคะ
โคเรียนทาวมาง่ายมากใช่
อ่า
มากินข้าวแล้วก็แวะมาสวยได้เลยนะคะ
ก่อนจากขอให้ทุกคนอวยพรปีใหม่ตรุษจีนกับพี่น้องชาวไทยหน่อยค่ะ
เอ่อสำหรับตรุษจีนปีนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆเฮงๆรวยๆกันทั่วหน้านะคะ มีความสุขตลอดปีตลอดไป แล้วก็มีความสุขจากภายในสู่ภายนอกให้ทุกคนด้วยนะคะ
เออ
ค่ะ ก็ตรุษจีนปีนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า อีก สองวันขอให้ถูกหวยนะคะ
ค่ะก็ตรุษจีนปีนี้เนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็ขอให้แฟนๆนางงามรวมถึงพี่น้องชาวไทย แล้วก็แฟนคลับอาริซ่านะคะ มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงเฮงปังปังดังดังรวยรวยๆค่ะ
ขอบคุณค่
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 ะ
ะ
ขอบคุณพี่ๆทุกคน
ะ
งานเอาภาพนิ่งด้วยนะ ขอบคุณค่ะ